ในการตัดสินใจเลือกค่ะ ก็คือต้องตัดสินใจให้ดีอะค่ะ จะได้ไม่ต้องแก้ซ้ำแต่ถ้าเกิดว่ามาทำจมูกกับคุณหมอชัดนะคะ มั่นใจได้เลยว่าสวยจบที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมะปางนะคะ วันนี้ก็ได้มาแก้จมูกกับคุณหมอชัดแจ๋วนะคะ ได้ประมาณ สี่ เดือนแล้วค่ะ ปัญหาเดิมนะคะก็คือว่ามีปัญหาเอียง แล้วก็ทรงไม่ละมุนนะคะ ดูแข็งๆค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาแก้จมูกกับคุณหมอชัดแจ๋วค่ะ หลังจากที่แก้ไปได้ สี่ เดือนนะคะ ได้ทรงจมูกที่ตรงนะคะ แล้วก็ละมุนขึ้นนะคะทำให้หน้าหวานขึ้นดูไม่แมนแมนเหมือนก่อนที่ทำค่ะ เพราะว่าก่อนที่ทำเพื่อนก็จะแซวแบบว่ากระเทยอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่พอทำไปแล้วทุกคนก็ชมว่าหน้าหวานขึ้นค่ะ แล้วก็เข้ากับหน้ามากขึ้นค่ะ แก้ออกมาแล้วก็ถูกใจมากค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือต้องทราบชื่อคุณหมอค่ะ แล้วก็เอาไปเช็คในเว็บแพทยสภาค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่หนูลองไปค้นหาศึกษาดูนะคะ ก็คือคลินิกส่วนใหญ่คุณหมอก็จะจบเวชกรรมอะค่ะ คือไม่ได้เป็นด้านศัลยกรรมโดยตรงอะค่ะ แต่ว่าคุณหมอชัดแจ๋วนี่ก็คือเอาชื่อคุณหมออะค่ะไปเช็คที่เว็บแพทยสภาค่ะ คุณหมอก็จบด้านศัลยกรรม ก็ทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะที่ตัดสินใจมาแก้ค่ะ ใครไม่แก้หมอชัดแก้ค่ะ Energy Plastic Surgery Clinic ค่ะ